สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของราศีตุลนะคะ ลัคนาตุล ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เรามาดูแนวโน้มความรักของราศีตุลนะคะ ลัคนาตุลในช่วงระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ เมษายนค่ะ เจ็ดวันนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูเปิดไพ่ห้าใบปัจจุบันอดีตและก็ความคิดของเขาของเรานะคะ แล้วแนวโน้มความรักนะคะ ที่ไพ่แนะนำในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะความรักของราศีตุลนะคะ ความรักของราศีตุลระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบ เมษายนนะคะ สองห้าหกสอง ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรคะ อัศวินถือถ้วย สิบถ้วยค่ะ The Hangman เก้าไม้เท้าค่ะ The Death ขึ้นมานะคะความรักของราศีตุลคะ ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังคิดนะคะ กำลังคิด กำลังทบทวนกับความสัมพันธ์ที่คุณได้มอบให้ใครสักคนอยู่หรือเปล่านะคะ The Death เข้ามานะคะ เขาอาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับตำรวจทหารนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเสียสละนะคะ ก็ได้เช่นกัน ความสัมพันธ์ของคุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับ คุณอาจจะมอบใจมอบความรักให้ใครสักคนหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาอาจจะมาแบบช้าๆหรือว่าความสัมพันธ์อาจจะหยุดนิ่งค่ะ นะคะสำหรับบางท่าน ที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะมันเป็นการอ่านทั่วไปอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะนอกจากว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนิ่งๆหรือเปล่าหรือเราไปเจอคนที่เขาแบบ ไม่ค่อยแสดงออกหรือเปล่าเพราะว่ามี The Death คือเก็บความรู้สึกเก่งนักรบนะคะเขาค่อนข้างที่จะไม่แสดง เขาไม่แสดง ความรักออกมาอย่างชัดเจนหรือว่ามาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ค่อยเร่งรีบกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้ดูแบบนิ่งๆนะคะแต่ว่าในความนิ่งนั้นมีความมากมายมีความกระตือร้นอยากจะเจออยากจะพบแต่ว่าไม่กล้าก็เป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์ของคุณเหมือนกับเขาค่อยๆให้คุณเขาค่อยๆส่งความรักความคิดถึงมาหาคุณหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นฝ่ายให้ใครสักคนหนึ่งหรือเปล่านะคะแล้วเรากำลังคิดทบทวนว่าเราจะเอายังไงดีกันแน่เลยนะคะประมาณนี้ค่ะความสัมพันธ์จะอยู่ใน สถานะแบบนิ่งๆนะคะเย็นๆ ประมาณนี้แต่ว่า ก็อยากจะแสดงความรู้สึกออกเหมือนกันบางท่านอาจจะแอบรักใครสักคนอยู่ก็ได้นะนะคะก็เป็นไปได้แต่เราอยากจะรู้ว่า คนคนนั้นเป็นอย่างไรและเรา เป็นอย่างไรที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาดูอดีตกันค่ะ อดีตที่ผ่านมาแฮงแมนก็ยังมาอยู่นะคะยัง แฮงแมนยัง ยังทำมาอยู่นะคะ อ่าไพ่พระมาค่ะ คลีนถือถ้วย ชาวเวอร์ค่ะ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะที่ผ่านมาอาจจะ มีความสัมพันธ์เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า อาจจะเก็บความรู้สึกของมุมตัวเองไว้อาจจะ อยู่แบบนิ่งๆ แต่คิดพิจารณานะคะ <coughs> เป็นคนที่ไม่เหมือนกับว่าความรักของคุณที่ผ่านมา อาจจะได้พบรักแหละหรือว่าได้เก็บความรู้สึกแอบซ่อนอยู่คนเดียวอะ ราศีตุลช่วงนี้มันเหมือนกับว่า คุณแอบเก็บความรู้สึกของตัวเองอยู่หรือเปล่าบางท่านนะนะคะแอบรักใครแอบชอบใครแต่ไม่ยอมบอกหรือเปล่า นะคะ มี High Priestess มี Queen of Cups นะคะ ก็คือเก็บพลังบางอย่าง เก็บ แอบชอบใครสักคนไว้ในใจอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เฝ้าทนุถนอม แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับแอบรักเอง แล้วสุดท้ายมาก็ พังเองอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ คิดเอง แล้วก็ทำลายเองอะไรประมาณนั้น เหมือนกับว่าผิดหวังเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เหมือน ช่วงนี้อาจจะแอบรักใครสักคนแล้วแบบผิดหวังอะไรประมาณเนี้ย แต่ตัวเองไม่ยอมบอก ไม่ยอมแสดงความคิดเห็นนะคะ จะชอบเขาก็เก็บไว้ในใจหรือเปล่านะ Temperance นะคะ เป็น ราศีธนู อ่า <laughs> นะคะ ราศีตุลมีความสัมพันธ์กับราศีธนูหรือเปล่า ต้องการความ อ่า ต้องการความเขาเรียกว่า อยาก จะสื่อสารกับเขาแต่ก็ไม่กล้านะคะ อายหรือเปล่า หรือว่าเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้นะคะ ไม่ยอม อยากจะแสดงออกไปนะคะ เก็บมานานละความรู้สึก Temperance นะคะ เวลาอดีตก็ น่าจะเป็นแนวนี้นะคะ เหมือนว่าคุณแอบรักใครสักคนหนึ่งอยู่ในมุมของตัวเอง เฝ้าทนุถนอมถ้วยใบนั้นนะคะ เก็บซ่อนอยู่ แล้วก็อยู่ด้วยความนิ่งๆ อยู่ในมุมของตัวเอง ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ ให้ให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารับรู้นะคะ บางทีเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่น ตัวเองก็อาจจะเปี้ยงอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว Temperance นะคะ ก็คือเวลาคุณอยู่กับเวลา คุณพยายามที่จะสื่อสารกับเขาสักวันหนึ่ง แต่เวลาก็คือเป็นเครื่องพิสูจน์ในอดีตนะคะ และปัจจุบันนี้ก็เป็น อัศวินถือถ้วยเข้ามานะคะ อัศวินถือถ้วยพร้อมกับ สิบถ้วย ความสุขอยากจะแสดงความรักออกไปในปัจจุบัน แต่ก็ไม่กล้าดูดีนะคะ มี The Death เข้ามา และก็ นะคะ มี The Death เข้ามาก็ยังไม่กล้าอยู่ดีนะคะ ก็ยังแอบซ่อนเขาอยู่เก็บไว้ในใจอยู่หรือเปล่านะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าคนที่ เราชอบเขาเป็นอย่างไรแล้วเราเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ มันเหมือนกับการเก็บความรู้สึกแล้วแบบประมาณว่ารอโอกาสที่จะได้บอกเขาว่าเราชอบเขาหรือเปล่าคะ ราศีตุลช่วงนี้อยู่ในความรักนะคะ แต่ก็ไม่กล้าแสดงออกค่ะ แอบรักใครสักคนแต่ก็เก็บซ่อนไว้อยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เราแอบ ชอบเขาอยู่เขาเป็นอย่างไรคะ เขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรเรามาดูกันค่ะ Hanged Man มาอยู่ดีคิดแล้วคิดอีกนะคะเขาเป็น Hanged Man นะคะเขาก็คิดเขามีไพ่พระอีก อืม อืมมันน่าจะเป็นความรู้สึกของเขานะเนี่ยไพ่ออกมา step เดียวกันเลยนะคะไม่ไปไหนจะติดราศีตุลเลยค่ะ นะคะเหมือนกับว่า Justice ราศีตุลคือการพิจารณาไต่ตองและความคิดนะคะอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะคิดในเรื่องความสัมพันธ์อยู่เช่นเดียวกันนะคะแต่อยู่ในระดับสงบนิ่งและก็ แปลกมากเลยนะคะไพ่ออกมาเดี๋ยวเราดูเราดีกว่าค่ะ ราศีตุล เจ็ดไม้เท้าพร้อม The Empress ค่ะพร้อมกับเหรียญพร้อมกับถ้วย โอ้โหสองดาบค่ะ อืมสถานการณ์อาจจะเกิดจากว่า คนที่คุณแอบชอบอยู่นะคะความรู้สึกคุณคนที่คุณแอบชอบอยู่เขาอาจจะ perfect นะคะเขาอาจจะ perfect มากๆเลยคุณอาจจะแอบซ่อนและอกหักอยู่ในใจนะจัติเข้ามาคือราศีของคุณนั่นเอง นะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะหรือบางคนเขาอาจจะชอบอาจจะชอบคุณก็ได้นะคะอาจจะชอบราศีตุลก็ได้นะอาจจะสลับกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ว่าแม่หมอดูแล้วไพ่ออกมาก็ยังเหมือนเดิมนะคะสถานการณ์ไพ่ไม่แตกด้วยนะคะแล้วก็ออกมา อืมออกมาเหมือนเดิมก็ประมาณว่าเขาอะหรือ ช่วงนี้นะคะราศีตุลคุณอาจจะแอบรักใครสักคนหนึ่ง <coughs> แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่ perfect ด้วยเป็น Empress ค่ะ หรือว่าเป็นชายหนุ่มหรือผู้หญิงที่ดูออกจะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เธอเป็นผู้หญิงที่ใจดีผู้ชายที่ อยู่แล้วอบอุ่นนะคะแล้วก็พร้อมมีทุกอย่างพร้อมอ่ะและเขาก็เก็บความรู้สึกด้วยเช่นกันเขาอาจจะรู้ว่าคุณแอบชอบเขาก็ได้นะแต่ว่า เขาก็ไม่แสดงออกค่ะ เขาเป็นผู้หญิงที่อดทนและก็ ดูสถานการณ์ของเราเช่นกันเขาไม่ได้แสดงออกนะคะแต่ว่า เขา ก็มีเหมือนกับประมาณว่าเป็นนักสู้เป็นผู้หญิงที่หรือผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ รู้มีเซนส์นะคะในว่าว่าคุณอาจจะชอบเขาแต่ว่าเขาก็ไม่แสดงตัวออกมาให้ชัดเจนเขานิ่งเมื่อคุณนิ่งเขาก็นิ่งนะคะและเขาก็ พร้อมทุกอย่างด้วยมีทั้งถ้วยมีทั้งเหรียญมีทั้ง Empress ในตัวเขาความสมบูรณ์และสองดาบเข้ามาอีกเขาพยายามจะสื่อถึงคุณด้วยเช่นกันนะคะเขารับรู้ในสิ่งที่คุณแอบชอบเขาอยู่ ราศีตุลบางท่านอาจจะหลงรักใครสักคนที่ perfect ในใจนะคะผู้หญิงคนนั้นมีความพร้อมหรือผู้ชายคนนั้นมีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว แต่สำหรับคุณคุณรู้สึกว่า อืมหรือไม่นะคะบางครั้งสถานการณ์ของคุณไม่พร้อมที่จะเข้าไปหาเขา คุณอยากจะ คุณมีความบางท่านอาจจะมีความคิดว่าอยากจะเข้าไปหาแต่ไม่สามารถที่ไปได้ สถานะของของเราอาจจะไม่พร้อมไม่ดีประมาณนั้นค่ะ นะคะ บางท่านอาจจะมี in love ความรัก หรือว่าบางท่านอาจจะมีตัวเลือก เหมือนกับว่าเรามีคนของเราอยู่แล้ว แล้วไปหลงรักใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกอีกคนหนึ่งได้เป็นไปได้ไหม เรื่องราวอาจจะสลับกันนะคะ แต่เหมือนกับว่าสถานการณ์ความรักของคุณยังนิ่งอยู่ นะคะ สถานะของคุณยังนิ่งอยู่ ราศีตุลคุณอาจจะเลือกใครสักคนอยู่ในใจหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ หรือมีสองคนประมาณนี้รักสามเศร้าก็เป็นไปได้นะคะ และก็บางท่านที่โสดอยู่ไม่มีใคร คุณก็อาจจะอยู่ในใจของคุณแอบรักใครสักคนอยู่ในใจ แต่ว่าไม่กล้าบอกเขานะคะ และเขาก็พร้อมเพอร์เฟกต์มีทุกอย่าง ที่สมบูรณ์ อาจจะเป็นชายรูปหล่อหน้าตาดี แล้วก็เป็นคนเมตตาจิตใจดีช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา หรือเป็นผู้หญิงที่มีความเมตตา เป็นคนที่ เป็นนักสู้ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งนะคะ ก็เป็นไปได้ คือถูกใจคุณมากๆเลยนะคะ ราศีตุล แต่บางครั้งโอกาสของคุณอาจจะไม่เอื้ออำนวย คุณคิดว่ามันไม่ใช่ คุณไม่สามารถไปหาเขาได้ แต่ในใจของคุณก็ยังคิดถึงเขานะ เป็นไปได้ไหมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ กำลังจะบอกทิศทางว่าราศีตุลคุณจะเป็นไปยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ เรามาดูกันค่ะ สถานการณ์ครั้งนี้อาจจะเกิดความรักกันเกิดขึ้นจริงนะคะ แต่ว่าเป็นรักสามเศร้าค่ะ เป็นรักสามเศร้าแต่ทุกอย่างยังสงบนิ่งอยู่ ยังมีคนแอบแอบมองแอบส่องอยู่นะคะ เป็นไปได้ว่าเราแอบส่องเขา เขาแอบส่องเราก็เป็นไปได้ แต่ว่ารักสามเศร้าครั้งนี้ไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้ นะคะสำหรับบางท่านที่โสดและหรือไม่ก็อาจจะมีคนอยู่แล้ว แล้วก็ มีอีกคนหนึ่งที่เรากำลังแอบชอบเขา ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ หรือ คนโสดที่แบบว่าเราอาจจะมีคนอื่นหมายความว่าเราอาจจะ กำลังคบหลายๆคนอะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันมี อยู่ในสถานการณ์แบบอื้ออึงประมาณนี้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะ ให้คำตอบกับตัวเองได้ คุณอาจจะแอบชอบใครจริงๆสักคนหนึ่ง แต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะบอกเขา คุณไม่สามารถที่จะไปหาเขาได้ คุณก็ได้แต่แอบมองแอบส่อง นะคะ แล้วอยู่ที่ ฟ้าดินกำหนดประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณต้องนิ่งแล้วรอดูสถานการณ์ของเขา แต่หกวันเข้ามาก็หมายความว่าหกไม้เท้าเข้ามา คุณจะ ชนะใจของตัวคุณเอง คุณจะสามารถเลือกได้ก็ต่อเมื่อมันใช้เวลาค่ะ มันไม่ได้แค่ ทุกอย่างจะเกิด ทุกอย่างจะ มีการพัฒนาหรือว่ามันจะจบจบสิ้นไปนะคะหรือว่าคุณจะเลือกใครอันนั้น ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเพราะว่าเป็นหกไม้เท้าเข้ามาค่ะ ในใจของคุณก็ยังที่จะมอบความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนรับตัวนะคะ เป็นมิตรไมตรีที่ดีอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าบางท่านอาจจะมีคนอยู่ไว้ในใจอยู่แล้วแต่ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้ว่าเราชอบเขาก็เป็นไปได้นะคะหรือสถานการณ์ในปัจจุบันยังไม่สามารถเอื้ออำนวยที่จะไปหาเขาได้นะคะต้องรอเวลารอจังหวะและให้ตัวเองอาจจะไม่พร้อมไม่ไม่ดีพอก็ได้ แต่ในใจตอนนี้ก็ยังไม่ลืมเขา นะคะก็อาจจะประมาณนี้ นะคะราศีตุลลัคนาตุลนะคะบางท่านอาจ มีใครอยู่ในใจอยู่แต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกออกมานะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเป็นเพื่อนติดตามกันเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาดูใหม่นะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณจะไปถึงไหนแล้วนะคะสำหรับท่านที่มีลักษณะหรือว่ามีความรู้สึกในช่วงนี้คล้ายๆกับที่แม่หมอเปิดมานะคะการอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะจ๊ะอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงค่ะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ